จีนกันหนึ่งเตะคู่ไหนครับผมพี่หนุ่ยพี่
ว่าไงตัดหน้าขวาว่าไงยกเข้าไป นางรองโอ้โห นะฮะครึ่งรอบครับ แม
ไม่รู้นางรองนางรองบ้านฉันนะครับผมฝั่งนี้ครับผม
่นะครับ เอาละครับ
คนภาคกับสนุกแล้วครับผมครับผมขอบคุณครับผม FC คนภาคครับผมบอกเสียนบทำโดมครับผมครับผมมาบอกใครเด้อครับผมคนละหนึ่งแชร์ครับผมคนละหนึ่งแชร์นี่กับมันแล้วครับผมขอบคุณครับได้ชมดีๆแน่นอนคัรับผมสำหรับค่ำคืนนี้
ขอบคุณคร บ 2-1ครับ
อยู่ที่2-1แล้วว่าไงนางรองบ้านเองอีกแล้ว
ว่าไงเอาแล้วครับ
นางรองบุรีรัมย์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 
โยกเข้ามาฟิว โอ้โห
แชร์โอ้ยขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่โยครับผมแม่แชร์ผมครับผมขอบคุณมากๆนี่เรามาแล้วครับ
หนักเหลือเกินครับเจ้าฟิว
ถ้าทำโดมเปิดเตะสนามเป็นประจำของถิ่นอีสานได้เลยครับผมโอ้ยขอบคุณครับผม
สวัสดี18 ท่านชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ทักทายพี่โยเด้ออยู่แม่อยู่แคนาดาแล้วตอนนี้ก็รอชมเนี่ยครับผมรอชมครับ
เอาแล้วฮะ 19ท่านชมแล้วนะครับ 1-2ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์
ฟิวตัดเข้ากลางว่าไงเอาโหยมาแล้วครับ
เอาเรื่องเด็กเอ้า เอาแล้วตอนนี้
แม
กดพิษแม่จะมากดพิษอะไรอยู่พี่โยกัน
่สกอร์
<laughs> วันก่อนนั่นก็ได้โทรคุยกับพี่โยไปเด้อ โอ้ยพี่โยว่าเหลี่ยมใสเด้อเบิร์ดเลยใสใสใสว่ะไอ้ใสวันขอนแก่นเนี่ยพี่ยังใช่นี่เขายังไม่เมินเลยพี่โยว่ะ <laughs> จักกระใสแบบไหนหรอเว้ยพี่โยทักทายเด้อ131คนดู ทักทายทุกคนครับผมอยู่ด้วยกันครับผมโอ้แชร์แล้วขอบคุณมากๆฝนตกไหมครับแม่มันก็ตกลินๆอยู่เนี่ยว่าไงเอ้า
โอ้โหลูกดีฮะไม่มีใครรับครับ แม่ เสิร์ฟง่ายเหลือเกินครับเจ้าฟิวนะฮะ
นี่แหละครับผมจอร์ดิสตะกร้อครับก็ทางด้านของนี่แหละครับผมเนี่ยตะกร้อขุนโจรมวยป่า
ฟิวบุรีรัมย์ ค่ายขุนโจนะนันนัท แหม นะครับ
FC ขอบคุณมากครับผม
โอ้โห
ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้นางรองครับบุรีรัมย์ครับ
นะฮะ สุดยอดจริงๆครับ
นางรองสามคน จีนกันหนึ่งได้เทไหมครับผมจีนกันหนึ่งนี่เป็นทางด้านของเจ้าจีนนี่คือว่า
คือบางทีก็ สูสีนะ ครับคู่นี้
มาไม่ได้ครับผมฝนตกครับผมเจ้าจีนมากลัวเทไม่ได้เพราะฝนตกมากลัวฝนตก
ฮะ
ไม่เป็นไรครับผม
โอ้ไม่ได้ถ่ายเหรอ
เอฟมินสายหาเลยเมาครับผมแม่ทั้งเมาทั้ง
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอ้ใครนี่บุญเพียรออดคมขำ
เอาแล้วครับ
โอ้ชื่อแกนี่เป็นตาอ่านยากใช่ไหม วิวชนะไหมครับชนะยังไงก็เตี้ยอยู่นี่นะ3-2กันเนี่ยเอา เชียร์กันไปตัวแกนู่นนะฟังนู่นนะฟิวเนี่ยไปทั่วที่นี่นางรองนางรองนางรอง
ว่าไงยกเข้าไปนางรอง โอ้โหนี่เอา
ไม่รู้จักนางรองบ้านฉันแล้วงูเก
ครับ ด้วยนะ เอาไง
ฟังซะหน่อย
แม่นางรองครับ
อยู่ในเรือนจำชั้น7โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แป๊บนึงฮะ <laughs> ก็ แฟนคลับก็อย่างทีมงานก็นี่แหละครับต้องแบบนี้ฮะ
ฝั่งนี้นางรองครับฝั่งนนบุรีรัมย์ครับฝั่งนี้นี่พี่น้อย โดมแล้วก็ทางด้านหมอหนู
2-3ครับติดตามครับแอดขอบคุณมากครับ
ไง ตรงนี้นางรองนางรองอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอาออกครับผมจะขอย้ายมุมกล้องนิดนึงนะฮะ
โอ้ นี่ที่เป็นมา มานี่ฉันนี่ไงเมียฉันมาดาวันนี้เดี๋ยว
3-2ครับแม่ค่ายขุนโจรขึ้นนำแล้วครับอ้าวโอ้โห แม่บุรีรัมย์ด้วยกันนะฮะเนี่ย โอ้เสิร์ฟยัดตัวเลยครับเจ้าฟิวนะฮะ ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าติดตามครับแอดขอบคุณมากครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โหนะครับ
ขอบคุณอยู่ด้วยกันครับแต่ก็ช็อตเด็ดแต่ก็เพจแต่ก็ขุนโจรมวยป่านี่แหละ แม่แต่ก็เขาดีก็ยังมาหาเงี้ย
4-2ครับ ว่าไงโอ้โหเจ้าฟิวฮะ แม่เสิร์ฟวัดหัวเน็ตเลยครับลูกนี้แม่ นะครับทำดีเหลือเกินนะฮะเจ้าฟิวใส่สกอร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ อย่างขุนโจรมวยป่าฮะ โอ้โหนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้นะครับ5-2ครับ
ทักทายทางด้านของนี่แหละ
เอาแล้วครับยอดมาว่าไงอ้าวเปิดครับยกเข้าไปว่าไงครึ่งรอบครึ่งรอบนรกโอ้โหนี่ครับ นางรองฮะแม่ ครึ่งรอบตีสวยจริงๆฮะ
ใส่เพชรแก้วของผมฝั่งนี้นางร้องครับ
2-5ครับ ว่าไงครับตัดหน้าซ้ายยกเข้ามา โอ้โหนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเด้อครับผมอยู่ในกันวันนี้ บุรีรัมย์ครับการนางรองนี่เปิดมา
โอ้34ท่านชมแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นโม่งหลิวนะครับ โม่งหลิวต้องรอชมนะครับ แอดมินอาจจะไม่ตัดตอนฝนตกลง YouTube ลงนั้นนะ คือมันดูไม่งามอะฮะคือเริ่มใหม่ที่4-1เลย5-1เลยนะครับก็ยังสู้ได้นะฮะ
นางรองครับผมออกครับผมดอกนี่ กาฬสินธุ์ครับชัดเจนขอบคุณครับ
เอาแล้วครับเข้าสู่เกมครับอยู่กับแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้ย FC น้องรักครับผม FC น้องรัก
6-2ครับ เอาแล้วครับ บุรีรัมย์ ยอดมาว่าไงนางรองยกเข้าไป ครึ่งรอบโอ้โหฮะเตะค้างขาแม่ครึ่งรอบ เตะดีเหลือเกินนะ สุดยอดนะนางรองนะครับ2-6ครับ ว่าไงตัดเข้ากลางเอ้าว่าไงยกเข้ามาฟิวมาเข้าให้โอ้โหซันแบ็กครับ แหม
ผมว่าจะให้คู่ใดในการตีเลยครับผมเพราะว่าคู่
เจ้าฟิวนี่ร้อยลีลาครับ ไม่ว่าจะเป็นซันแบ็กนะครับ เต็มรอบนะฮะได้หมดครับ
ในรายการตีเลยครับ
6-2ครับ
ไม่น่าจะให้ตี
6-2ฟิวตัดเข้ากลางอีกแล้วเอ้า
ยังอยู่โอ้โห
โอ้โห7-2แล้วครับ
ได้แต้ม
เอาอีกแล้วครับขุนโจรนะ
ครับผมเกาหลีชัดเจน
นะครับ
โอ้ตอนนี้บุรีรัมย์ได้ใจ
ทำดีครับ
ตอนนี้ไฟไหลยาวเลย
บุรีรัมย์นะครับเจ้าบ้านนะฮะแหมเสิร์ฟกินเสิร์ฟกินนะฮะตอนนี้
7-2
7-2
พอครับ เสิร์ฟครับ เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน
เอาแล้วครับเปลี่ยนแดนแล้วครับ
เปลี่ยนแดนนะครับผม
สับทางนะฮะ
นี่บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์เสิร์ฟนะครับ
ขุนโจรกันบ้างครับ ขุนโจรมวยป่า
ฝั่งนี้บุรีรัมย์มีสองคน
นักกีฬาพร้อมครับ 7-2
7-2ครับเอาแล้วครับเอาแล้วว่าไง
นางรอง
ยกเข้ามานาง ปักก็เอาหอไม่ข้ามครับ
ไม่ขามครับผม
8-2แล้วครับตอนนี้
แม่
ขุนโจรนะมาดีเหลือเกินนะ ตัวเตะนางรอง ใช่หมอหนุ่ยบอกครับแอดใช่ฮะ นี่เลยครับ
เดี๋ยวพี่ไอ้นั้นในการตี
พร้อมครับ 8-2
8-2ครับ เอาตัดเข้ากลางเอ้าไม่มีใครรับครับ9-2แล้วครับ
บุรีรัมย์แต้ม
เอาแล้วครับขุนโจรมวยป่าเจ้าฟิวฮะวันนี้มาแบบสดมากนะครับ คือมั่นใจมากนะครับ ค่ายขุนโจรวันนี้ รับแขกฮะ
9-2
9-2ฮะโอ้โหนะครับต้องบอกว่าขาดช่วงขาดมากฮะยกมาครึ่งรอบ
นางรอง
โอ้โห
ผมแบบนี้ทีบุรีรัมย์ขุนโจรมวยป่า
ครึ่งรอบดีเหลือเกินครับลูกนี้
คู่นี้เสีย60,000ครับผมราคาจริงครับ
ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทครับคู่นี้ชิงเงินรางวัล 60,000 บาทนะครับ ว่าไงต้องรอชมว่านางรองจะไล่มาได้ไหม โอ้ฟิว เปิดไปไหนฮะ รอหรือเปล่าครับ
โอ้ แม่
เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ3
พร้อมครับ 3-9
เก็บไว้กลัวมันโดนไง
ยังอยู่ไหม
เอา ว่าไงเป็นแต้มหรือเปล่านางรอง เอ้าเจ้าฟิวแก้ตัวเต็มรอบไหม ปักเข้าให้โอ้ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
นางรองได้แต้ม
เอาแล้วฮะ แม่นางรอง ไล่มา2แต้มแล้วครับ4-9แล้วครับ เอาแล้วครับ คือ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ระเบิดลงตลอดเวลาได้เลยนะครับแต่ก็ลูกกลมๆนะครับ ขาวมาขายให้แอดมินรีชาร์ปแล้ว บ้านพี่เบิร์ดไหมทางรอง
นางรองบ้านฉันครับ
<laughs>
นางรองบ้านฉันอ้าว
อ้าว ไล่มาแล้วครับนางรอง แม่เจ้าฟิวชัดไปเลย3แต้มฮะ5-9แล้วครับ คู่ต่อไปใครเตะครับนะ คู่ต่อไปม่งหลิวครับจะเข้าต่อนะครับ เข้าต่อของที่เตะไว้นะฮะ
พร้อมครับ
เที่ยวน้อยแต่ก็เปิดแต่ก็ไปไถนาพุทธเว้ย
9
5-9ว่าไงฟิวเปิด
ดู เตะเลย
โอ้โห
เปิดส่งครับ
โอ้โหนี่ โอ้นะครับเพิ่งล็อกได้นะฮะเจ้าฟิว9-5ครับ เอาเลยครับนี่กรรมการเช็ดสนามก็นี่อย่างหนึ่งบางชั้นแล้วก็เจ้าแจ็คนะ แหมบริการดีเหลือเกินนะ ว่าง่าย
ขนาดผ้าห่มไปแล้วเนี่ย
เอา โอ้โหนางรองครับ
เปิดส่งครับ
แม่ครึ่งรอบยังล็อกได้ฮะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้นางรองฮะ
ไปมาสู่กันฝั่งละ30,000ครับผมไปครับ
สู้กันอยู่ที่60,000 บาทครับชิงเงินรางวัลนะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะครับดู สนามเริ่มแห้งแล้วฮะโอ้โหออกครับ โอ้สนามเริ่มแห้งแล้วครับตอนนี้ครับ สนามเริ่มแห้งแล้วครับ ได้สู้กันแน่นอนครับคืนนี้ รอติดตามชมได้เลยนะฮะ ถ่ายกันจนถึงคู่สุดท้ายแน่นอนนะครับ นี่กรรมการสนามก็เช็ดไปเรื่อยฮะ
พร้อมครับ 9-5
9-5ฟิว ว่าไงโอ้อยู่ฮะอยู่แล้วครับอยู่แล้ว โอ้โหนางรอง โอ้นางรองเริ่มอยู่แล้วครับตอนนี้ คู่ต่อไป ก็จะเป็นม่งหลิวนะครับเข้าไปเตะต่อฮะ ม่งหลิวก็เจ้า แจ็คฟิวนะครับ คู่ชิดตั้มเตะยังครับยังครับนี่คือคู่แรกนะครับคู่แรก
5-9
ในรายการนะครับคู่แรกคือเตะไปแล้วยังไม่จบนะฮะคู่ที่สองให้เตะก่อนครับ เอ้าโอ้โหเจ้าฟิว แหมสดเหลือเกินฮะเจ้าฟิวนะครับ ฝากแชร์คนละ1แชร์เท่านั้นนะฮะ
หนีครับผมดูดิ ทำท่าจะได้
9-5
9-5ครับ
เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์สั่งสีสันให้วงการตะกร้อเดิมพันครับผมว่าไงนาง
เอานางรองบ้านฉันเอา นางรองบ้านพี่เบิร์ตเอาโหเกี่ยวไม่อยู่ฮะ
ส่งครับ
เกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ ได้ใหญ่ขุนโจร
5-9
5-9
ว่าไงนางรองนี่แน่นางรอง
เอา ลูกดีฮะ
เอ็มดีครับ
6-9แล้วครับ เอาละครับ
ไม่ได้แต้ม
สำเพ็งจะไม่หรือเปล่า ต้องรอชมครับชิงรางวัลที่ 60,000 บาทคู่นี้
มึงบอกเขาด้วยลูกลง
โอ้นะครับ
โอ้ลูกนี้เถียงไม่ได้ครับผม
ไม่มี พร้อมครับ 6-9
6-9
ตอนนี้ว่าไงนางรองเริ่มมาแล้วว่าไงนางรองเริ่มมา
ยกเข้าไป โอ้โห เอา
เสียครับ
ได้ครับ 9-6 ครับก็ยังห่าง3ช่วงตัวนะครับ ก็ขุนโจรก็ยังนำอยู่ครับ
พร้อมครับ 9-6
9-6ว่าไง ค่าใหญ่บุรีรัมย์โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
แม่ไม่ได้รับแล้วครับถ้าข้ามไปนะครับ โอ้ยนะครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ บ้านภาษาผมเหมือนลักไก่ครับ ลักไก่เลยแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ
6-9
ว่าไง6-9เอา
ว่าไงเป็นตายแล้วกันเป็นตายแล้วกันเฮ้ยเป็นตายแล้วกัน
โอ้โหเจ้าฟิวครับ แม่ เอาเลยครับ ก็ แรกๆก็มาดีฮะขุนโจรตอนนี้ก็ยังขาดขาดเกินๆนะ
พร้อมครับ 9-6
9-6เอาหน้าขวาอีกแล้วอยู่ครับยกมา นางรองบ้านฉันว่าไง โอ้ เป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหยังอยู่ฮะ โอ้โห นางรองบ้านฉันฮะ
เปลี่ยนส่งครับ
แม่พี่เบิร์ดบอกนางรองบ้านฉันฮะ สนุกครับรับชมจากสกลนครภาพเสียงชัดเจน ขอบคุณครับอาจารย์วิรัตครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฮะ แหม นะครับ ยังล็อกได้นะแลกเกมเกี่ยวกันแลกเกมเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับ
6-9
6-9ครับ
เฮ้ยปล่อยของเลยนางร้องบ้านฉัน
โอ้แนว
ยกขึ้นมา บุรีรัมย์
โอ้โหนี่แหละครับ เกี่ยวก็จริงนะฮะแต่แลกข้ามนะครับ แหม3ช่วงตัวครับห่างอยู่3ช่วงตัวนะครับ คือยังห่างอยู่นะฮะ9-6ครับ
9-6
นี่แหละครับผมบุรีรัมย์ก็นางรอง
นี่หน้าซ้ายว่าไงเอ้าอยู่ครับ
นางรองนางรองมาจากนางรอง
โอ้โหตีหัวได้เฉยฮะแม่ตีหัวเฉยฮะ โอ้โห
สนามบุรีรัมย์ของสนาม
แก้ไขได้ดีครับ
ป่าครับผมนี่ ฝั่งนี้นี่บุรีรัมย์ครับผม 2 3นางรอง
ต่อครับ 6 9
6-9ครับ
ว่าไง6-9
เปิด ยก
โอ้ยละออ
ฟิว โอ้โหปาดครับแม่เริ่มเข้าฝักทั้งสองฝั่งแล้วครับตอนนี้
ฝั่งนี้บุรีรัมย์
เอาแล้วครับเริ่มล็อกฮะ
อยู่ในการช็อตเด็ดตะกร้อครับทางด้านของเกียรติตะกร้อขุนโจรมวยป่าครับผม ความมันแบบนี้ให้ชมแน่นอนครับผมคู่เอกนำรายการไปทางด้านของนกกล้องปะทะกับทางด้านของโน้ตวัฒนพงศ์กับทางด้านของวัดซันแบกครับ
ต่อครับ 9 6
9-6ครับ
ตอนนี้อยู่ที่9-6แล้วครับผมตอนนี้ ว่าไงบุรีรัมย์
โอ้โหตัดเข้ากลางว่าไงอ้าว
บุรีรัมย์ได้แต้ม
10-6แล้วครับ เอาแล้วครับ ห่างอีกแต้มเลยครับ10-6ครับ โอ้ขุนโจรมวยป่านะครับ
ชัดเจนขอบคุณ
ค่าใหญ่ฮะ เจ้าบ้านรับแขกเลย
อยู่ในการทุกคนครับผมอยากกัน
ต้องบอกว่ามาดีนะครับเจ้าฟิวแล้วก็
สองครับ
วันนี้นะครับเจ้าฟิวนะครับมาดีเหลือเกินฮะ
มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเกม
ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะฮะ10-6ครับ
10-6แล้วตอนนี้ว่าไงมันไม่มีอะไรแน่นอนดอกเยอะลูก
เอาตัดเข้ากลางโอ้โหนิดเดียวฮะเจ้าฟิวฮะ โอ้โหเคยได้จาก ลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับ
คนละหนึ่ง
คือตัดเข้ากลางครับ
ตอนนี้นางรองกับบุรีรัมย์นี่ล่ำกันเองแล้วตอนนี้ สนามไหนครับผมสนามบุรีรัมย์ครับผมสนาม
6-10
6
อยู่ในตัวเมืองนี่แหละครับว่าไงนางรองว่าไง
ตัดหลังมาเอาว่าไงยังอยู่ยกเข้าไปฟิว โอ้โหนะ
FC นางรองครับผม
เตะดีเหลือเกินนะ
หนาวยังครับผม คนกันไหน พูดคือกัน ครับผม โคราชครับผมโคราชนางรองครับ คิดฮอดครับผมโอ้คิดฮอดเลยครับผม
10-6ครับ
ธรรมชาติดีครับผมมีเพชร
ได้แต้มเฉยฮะลูกนี้
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ตัดหน้าขวาครับ มาแล้วนะครับขุนโจรมวยป่า
ครับผมแก่คนกันไหนนี่
11-6แล้วครับ
แก่
11-6ครับตอนนี้นะครับ
เตะคู่รองครับผมได้ชมแน่นอนครับผมการันตีครับ ต่อจากทางด้านของเจ้ากล้อง เจ้ากล้องนี่เป็นคู่เอกทางด้านของเจ้าต้นฟุกนี่คู่รองครับผมเตะต่อไปนี้ ฝนไม่ตกครับผมฝนหยุดแล้วครับผมสารคามชัดเจนขอบคุณเลยครับ มันต้องแบบนี้
เอาแล้วครับ
ขอบคุณอยู่ด้วยกันเด้อ พี่ไม้ก็อยู่บ้านละบ้านอะไรพี่ไม้นี่
ต่อครับ
ติดตามได้เลยติดตามได้เลย
11 6
11-6ครับหนีออกไปอีกแต้มนะขุนโจร
โอ้ย
ตัดหน้าขวาอีกแล้วเอ้าปิ้นนิดนึงโยเข้ามา
ล้นนี้
โอ้โหล้นนะ
เปลี่ยนส่งครับ
เอาแล้วครับ
อากาศเย็นนิดๆครับผม
ยังล็อกได้ฮะ
เงินดอกมา140 พี่โยเอาอีกแล้ว
สกอร์อยู่ที่6-11ครับ
โอ้ฟีเจนี่มันทำไมมันน่ารักทุมุทุมิขนาดนี้ คู่เอกใครครับผมคู่เอกเป็นนกกล้องครับผมตีกันทางด้านนู้นนะครับผมโน้ตทีมชาติไทยกับทางด้านของมัตตันแบ็ก กำลังชมครับผมขอบคุณมากๆครับ หนาวไหมครับผมหนาวแล้วครับผมหนาวแล้วหนาวแล้วตอนนี้หนาวแล้ว
ก็ให้เราแพ้
พี่เบิร์ดครับ
6
ขอบคุณมากๆครับผมสมุดประการชัดเจนว่า
เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ7-11แล้วครับตอนนี้ฮะ
นอนนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผม
แหมลูกเสิร์ฟครับ
กลมนี่มันอะไรมันก็อุ้มได้ทั้งนั้นแหละ
<laughs> นะครับ จะบทจะเสียก็เสียง่ายนะฮะขุนโจร มาแล้วครับ 7-11ครับ
ไม้ฝนไม่ตกหรอกครับแต่น้ำท่วมอ้าวมันจะไปเหลืออะไรล่ะแม่น้ำมูลเนาะ มีไม้กับแม่น้ำมูลกันนั่นแหละล่ำเขาใส่งามเนี่ยมันจะไปเหลือ
เอาอีกแล้วว่าไงโอ้อยู่ฮะลูกนี้
ว่าไง บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์เอายัง
โอ้โห
ลำไปมาดครับ
เอาแล้วครับยังล็อกได้ฮะ
พี่ไม้พี่ไม้แกอยู่พี่ไม้โอ้ดีใจเลยเด้อเนี่ยได้เจอคนบ้านกันนะเนี่ย
เอาแล้วครับ
คนโคราช
นี่เจ้าเอ็มครับ
เสียไง
ขานี่กระเดวกระเดวแล้ว
<laughs>
อย่าอาเจียนออกมาหน่อย อย่าอ้วกออกมาหน่อย
เอาเลยฮะ
ภาพในใจชัดเจนขอบคุณครับ
หยอดไปว่าไง
นางรองนางรอง
นางรอง
นางรองว่านางรองโดนเกี่ยวแล้วบุรีรัมย์บุรีรัมย์ว่า
โอ้โห โอ้โหนะครับสะใจฮะเจ้าเอ็ม
เข้าไปขยันเข้าไปไอ้หนู
ยกได้แล้วก็เจ้าฟิวนี่
อาเจียนออกมากูเป็นเรื่องนะ
ทำดีเหลือเกินฮะ
คู่และแม่งเสือกอ้วกออกมา
สำเนียงของคนโคราชบ้านเองแน่นอนครับ
12แล้วครับ12-7ครับ ลูกเดียวเกมครับ
แกจ้านี่แกเป็นผู้ชายนี่แกเป็นผู้หญิงนั่นเป็นกระเทย
2-7 นะฮะ
แกมาติดตามนี่เอา
เกมไม่เกม
อย่าเพิ่งดีใจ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 
โอ้เกมเลยครับ บุรีรัมย์ขุนโจรมวยป่าฮะชนะนางรองไปด้วยสกอร์13-7แต้มครับ
เนี่ยพ่อ
โอ้โหนะครับ
มากพวดเขาเกมกันเนี่ยเขาเกม
มันจริงๆฮะ